เนี่ยพัดลมมันเย็นแต่ไม่ยอมลงมานอน แล้วมันขึ้นไปถึงข้างบนหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้ด้วยนะปื๊ด วันนี้ร้องทั้งวันค่ะ ตั้งแต่เช้าเห็นแม่ก็ร้องเห็นแม่ก็ร้อง ไอ้ทีนี้เนี่ยตอนแรกแม่อ้อมเมื่อคืนเอาตะกร้าเนี่ยไปวางไว้บนชั้นนี้เพราะเห็นมันนอนตรงนี้ ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าตอนกลางวันเนี่ย พัดลมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเดิมเลยมันเป็นพัดลมไอน้ำนะคะแล้วทีนี้แม่อ้อมก็เออคิดว่ามันก็คงไม่ไม่ไม่เป็นอะไร ปรากฏว่ากล่องมันแตกแม่อ้อมเอาถอดออกมาใส่น้ำอ่ะ แล้วกล่องมันแตกน้ำออกมาหมดเลย มันก็จะเย็นเฉพาะช่วงที่ว่าน้ำมันอยู่อยู่ในอยู่ใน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 กล่องของมัน ทีนี้น่ะปรากฏว่าถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นนะคะ แต่ปื๊ดไม่ยอมลงมานอนข้างล่าง จะอยู่แต่ชั้นเนี้ย แล้วเมื่อคืนนี้แม่อ้อมก็ไม่ได้กางมุ้งเพราะว่า ดูแล้วยุงก็ไม่มีนะคะ ก็เลยอ๋อเอาตะกร้าใส่ให้ แล้วปรากฏว่าก็นอนแต่ในตะกร้า แล้วเนี่ยก็แม่อ้อมก็อุตส่าห์ย้ายชั้นตะกร้าลงมา เนื่องจากว่าเห็นว่าตะกร้าเนี่ยมาอยู่ชั้นนี้มันได้พอดีระดับพัดลมตอนกลางวัน ก็ไม่เอาจะนอนแต่ชั้นนี้ แล้วก็เนี่ยชอบจิ้งจกแม่อ้อมก็ซื้อจิ้งจกมาให้แล้วเนี่ยจิ้งจกเนี่ยตัวนึงเนี่ยอะ ไม่ได้ไปจับข้างนอกแล้วก็ให้กัดข้างในเอา หยุดร้องแล้วค่ะ แล้วแม่อ้อมน่าสงสารเจ้าขอดมากเลยมาหรือยังไม่รู้ โอ้ยขอดน่าเศร้ามากเลยค่ะ คิดถึงปื๊ดเมื่อวานเนี้ยผมเห็นแล้วสงสารมากเศร้า จาม แล้วเมื่อตอนบ่าย มันก็นอนร้องอยู่อย่างเงี้ยร้องร้องจนไอ้นักรบมันมา ไอ้นักรบมันมาแม่อ้อมก็เอ้า นึกว่านักรบจะกินข้าวแม่อ้อมก็เอาข้าวให้นักรบนักรบมันนั่งร้องเรียกเรียกสักพักหนึ่งมั้ง แล้วนักรบเข้าไปให้ข้าวก็ไม่กินค่ะคงได้ยินเสียงเจ้าปื๊ดร้องก็ไม่รู้ว่าเจ้าปื๊ดอยู่ที่ไหน ก็ไม่ได้เดินเข้ามานะนักรบมันก็ไม่เดินเข้ามานะไอ้ขอดก็ไม่เดินเข้ามาจริงๆแม่อ้อมก็อยากจะให้มันมาเห็นว่าปื๊ดมันอยู่อย่างนี้นะเราก็อยากจะให้ขอดมันรู้ ข้าวก็คืนกินน้ำก็กินค่ะ ไม่ยอมลงไปข้างล่าง เราก็บอกพัดลมมันอยู่ข้างล่างนะแต่ข้างบนมันก็ถึงนะคะถึงหน่อยๆเบาๆแล้วมันเข้าทรายแม่อ้อมขำเข้ากระบะทราย เออนะคะแล้วก็กลบกลบกลบแล้วก็ดมกบแล้วก็ดมกบเก่งด้วยนะเนี่ยกบพูนเลยเห็นไหมไม่เห็นอึนะอืม ส่วนน้องฟ้านี่ไม่ไหวค่ะ เป็นผู้หญิงนะคะ แต่อึแล้วไม่ค่อยกลบ ดูนอนนะคะตัวมันเริ่มเทิ่มเลย เป็นผู้หญิงแต่อึแล้วไม่ยอมกลบนะนิสัยเนี่ย อืม ช่วงอากาศร้อนนี้รู้สึกสัตว์จะผลัดขนเยอะนะคะเพราะว่าพวกเขาอยู่ข้างนอกอากาศมันร้อนอะทำให้ขนเขาร่วงค่อนข้างเยอะนิดนึง เวลากวาดเราจะรู้ได้เลยแหละ ไอ้ยักษ์แม่มันตัวใหญ่มากเลยอะดูมันนอนตัวเบ้อเร่อเลยไอ้ยักษ์ ถ่ายไม่ชัดค่ะ พี่หมอกค่ะ ใหญ่เกินประตูอะ ประตูกี่เซนน่ะใหญ่มาก อืม พี่ฝนเนาะขนร่วงเยอะมากเลย พรุ่งนี้แม่ต้องอาบน้ำแล้วพี่ฝนหลายวันแล้วเนี่ยแม่ไม่ว่างเลยวันนี้แม่ก็ไม่ว่าง พรุ่งนี้แม่อาบน้ำให้พี่ฝนแล้วลูก เนาะอาบน้ำแล้วนะลูกเนาะ ไม่ไหวแล้วลูก นี่ก็เรื่องเยอะค่ะ อืม ขนมันร่วงนะแต่มันไม่มีแผลแต่ร่วงเยอะมากค่ะ นี่ก็เรื่องเยอะ เรื่องกินเนี่ยปัญหาเยอะมาก ขอดมาหรือยังนะ เงียบละเจ้าปื๊ด ก็เมื่อคืนก็ ดูตาพี่ฝนดูตาพี่ฝนค่ะพัดลมเนี่ยจ่อตลอดเวลาเลยแม่อ้อมบอกเลยพัดลมอยู่กับพี่ฝนเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงกลางคืนคือสองตัวกลางวันคือไอเย็นตัวใหญ่ คือช่วงเนี้ยมันไม่มียุงแม่อ้อมดูแล้วว่ามันไม่มียุงก็แม่อ้อมมุ้งมาแล้วแหละแต่แม่อ้อมยังไม่คลุมมันปล่อยมันแล้วก็พัดลมมันก็จะจ่ออยู่มันจะไม่ถูกยุงกัดค่ะแล้วแม่อ้อมก็จะเปิดไฟไว้ทั้งคืน หลังบ้านเนี่ยจะสว่างตลอดถ้ากลางวันก็สว่างกลางคืนก็สว่างตลอด <laughs> ร้องจนเหนื่อยหลับแล้วข้างล่างก็มีนอนไม่นอนเนี่ย ตอนนี้นอนแต่ข้างบนข้างล่างก็ไม่นอน สงสาร <laughs> เดี๋ยวก่อนจะสักพักหนึ่งจะต้องหาไอ้ อ่า ปลอกคอที่มันแน่นหนาหน่อยนึงแล้วก็ใส่สายจูงแล้วก็ปล่อยให้เดินตอนที่เราอยู่ เพราะว่าสงสารขอดมัน น้ำที่หยดมาจากท่อแอร์คือมันทำงานหนักมากค่ะ ปกติเนี่ยแม่อ้อมจะเทวันแค่สองครั้งนี่เดี๋ยวนี้แม่อ้อมเทวันละสี่ห้าครั้งนะ เพราะว่าแอร์มันทำงานหนัก นอนเหงาเหงาอะค่ะ <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาสองวันละตั้งแต่เมื่อวาน น่าน่าเศร้ามากเลยอะ ขอดไม่มีเพื่อนเหรอครับ ขอดไม่มีเพื่อนเหรอครับ ใช่ไหมครับปื๊ดมันไม่อยู่แล้วแม่เอาไปไว้ข้างใน แล้วขอดจะหาปื๊ดขอดต้องเข้าไปข้างในลูก เหงาเหรอครับ ขอดเอ้ย ข้าวก็ไม่กินนะเนี่ยแม่อ้อมวางไว้ให้นี่ก็ไม่กินข้าว เหงาค่ะ เออ เดี๋ยวแม่เอาปลากับหนูมาให้ขอดด้วยเนาะ แม่ลืมเอามาให้ขอดลูก ธรรมดามันต้องมีปลาตัวหนึ่งกับหนูให้มันด้วย แล้วแม่อ้อมยังไม่ได้เอาออกมา เพราะตั้งแต่ปื๊ดมันเข้าไปอยู่ข้างในเมื่อวานนี้แม่อ้อมก็ไปข้างใน อ้าว ตายแล้ว ผักบุ้ง ตาเล็กไม่รู้เรื่องแน่เลยเนี่ย ตายแล้ว โอ้ยตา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 ย ผักบุ้ง
แหมมึงเนี่ยนะ ขึ้นไปเรียกมัน ต้นไปออกนอน เอาไปนอน เออ ขึ้นไปทำไมอ่ะ
<laughs>